สวัสดีค่ะแอดมินสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะที่มอบให้กับแอดมินนะคะขอบคุณทาง เอฟ ซี ใหม่และ เอฟ ซี เก่านะคะที่น่ารักทุกท่านนะคะขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมแนวทางนะคะเราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนนะคะทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค แนวทางเป็นเพียงสูตรคำนวณนะคะสามารถมีเข้ามีหลุดได้ทุกเมื่อนะคะเด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีนะคะควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะพี่น้องค่ะ แอดมินก็จะพามาสรุปนะคะแนวทางฮานอย มัดรวมนะคะของเมื่อวานเนาะแล้วค่อยมารับชมของวันนี้กันนะคะสองเก้านะคะแอดมินเจาะไม่เข้าตารางกำลังวันมานะคะสี่ สองเก้านะคะ สี่สองเก้า เจ็ดสามนะคะให้เด่นสามเจาะไม่เข้านะคะเสียดายหลุด แปดศูนย์ให้เด่นศูนย์เจาะไม่เข้า ห้าหกมาตัวเน้นตัวชอบนะคะ แปดหนึ่งนะคะก็หลุดไปตัววิ่งหนึ่งมานะคะห้าหกตารางกำลังวันเข้าเนาะ หกสองนะคะก็หลุดไป ตารางกำลังวันมาอีกแล้วนะคะหกสอง สองเก้านะคะสำหรับตารางดูสิพี่น้อง ห้าศูนย์นะคะก็หลุดนะคะตัววิ่งศูนย์มา สี่ศูนย์เข้าตัวเน้นตัวชอบนะคะสรุปแล้วนะคะเข้านอยพิเศษล่างแล้วก็ พี วี ของเราก็มาล่างนะคะก็เข้าตัวเน้นหมดเลยนะคะเนาะ โอเคนะคะเดี๋ยวเรามารับชมของวันนี้กันเลยนะคะ ตัวเลขน้อยมากนะคะโอกาสเข้ายากนะคะการลุ้นนะคะมีเยอะนะคะน้องพี่น้องแอดมินก็บอกอยู่นะคะ วันนี้นะคะสำหรับสายวิ่งนะคะก็จะมีสี่ สอง แปด สาม หนึ่ง เจ็ดนะคะ แอดมินให้เด่นไปที่หกนะคะเด่นหก และ เด่นสองนะคะ เด่นหกนะคะก็จะมีหกหนึ่งหนึ่งหกนะคะ หกสาม สามหก หกเจ็ด เจ็ดหกนะคะ สำหรับเด่นสองนะคะก็จะมี สองศูนย์ศูนย์สอง สองสี่สี่สองนะคะ สองแปดแปดสอง สำหรับชุดกันนะคะก็จะเป็น ห้าสอง สามหนึ่ง ห้าศูนย์นะคะ อันนี้นะคะใครชอบตรงๆก็จับตรงๆไปเลยใครชอบแปลงร่างก็ ทุนถึงก็แปลงร่างด้วยก็ดีนะคะเนาะพี่น้อง ตัวที่แอดมินชอบนะคะก็จะเป็นหนึ่งหกหกหนึ่งปากกาก็ไม่ออกอีก นะคะ สองศูนย์ศูนย์สอง สองสี่สี่สอง หกเจ็ดเจ็ดหกนะคะ แล้วก็จะเป็นสามหนึ่งหนึ่งสามนะคะตัวที่แอดมินชอบนะคะสำหรับกันเบิ้ลนะคะเอาไปเผื่อนะคะก็จะมี ศูนย์ศูนย์ สี่สี่นะคะ เจ็ดเจ็ดนะ จดไว้แคปไว้นะคะก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะฝากบ้านหลังเล็กๆน้อยๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะฝากปลูกต้นรักปักต้นตะไคร้กับแอดมินด้วยนะคะแอดมินจะได้มีกำลังใจนะคะคำนวณแนวทางตัวเลขสวยๆงามๆมาฝากนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีจ้า